สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับกับคาบเรียนออนไลน์นะครับ ก็ช่วงนี้ก็โควิดนะเนาะ ก็อย่างที่เรารู้นะ โควิดคือไวรัสนะครับ คุยกันมาสักพักคือพี่น้อง <laughs> จะเล่นอะไร จะเล่นอะไรออกไปนะครับ นั่นแหละนะครับ บางคนเนี่ยไปหาหมอเนี่ยก็ยังไม่เป็นโควิดนะครับ เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าหมอบอกว่าเป็นได้แค่พี่น้อง อ่ะ โอเค เข้าเรื่องวันนี้นะครับ ไม่น่าเล่นเลยอ่ะ โอเค อยากเปลี่ยนบรรยากาศ อยากเปลี่ยนบรรยากาศครับทุกคน ถ้ามันไม่ขำหรือมันไม่ฮาก็ข้ามไปเนาะ อ่ะ ทุกคนดูรูปนี้นะครับ รูปนี้คืออะไรนะครับ รูปนี้คือเซลล์พืชครับ เห็นปะ นี่คือขอบเขตของเซลล์ 1 เซลล์ เซลล์ที่2นะครับ ซึ่งเรากำลังศึกษาการแบ่งเซลล์ของเซลล์พืชอยู่ครับ รูปนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มเรียนการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเนี่ย ครูอยากให้เราดูเซลล์แต่ละเซลล์ก่อนว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แตกต่างกันยังไงนะครับ เราจะเห็นว่าบางเซลล์เนี่ยนะครับ โอ้โห เห็นขอบเขตนิวเคลียสชัดเจนเลยนะครับ เห็นขอบเขตนิวเคลียสชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งข้างในนิวเคลียสเนี่ยมันก็คือ DNA พันรอบโปรตีนเนาะ อย่างที่เราเคยเรียกกันว่า อย่างที่เรารู้กันว่ามันเรียกว่าเส้นใยโครมาติน แล้วสองภาพนี้ภาพที่1 เซลล์ที่ 1 กับเซลล์ที่ 2 แตกต่างกันยังไง เราจะเห็นว่าเส้นใยโครมาตินนะครับในเซลล์ที่ 1 หรือวงที่ 1 ที่ครูวาดให้ดูเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงนะ มันมีลักษณะคือบางๆเมื่อเทียบกับรูปที่ 2 ถูกไหมใครเดาได้บ้างทำไมถึงโครมาติน 2 รูปนี้มันหนาบางไม่เท่ากัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหลายคนอาจจะเดาได้ หลายคนเดาไม่ได้นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าจำได้ไหมก่อนการแบ่งเซลล์เนี่ยนะครับมันจะมีการจำลองตัวเองก็คือภาพที่1เนี่ย DNA ยังไม่มีการเพิ่มจำนวนยังไม่มีการจำลองตัวเอง แต่ภาพที่2เนี่ยอู้ทำไมมันหนาขึ้น ที่มันหนาขึ้นเนี่ยเนื่องจากมันมีการจำลองตัวเองแล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเรามาดูเนี่ยภาพที่ 1 กับภาพที่2เนี่ยภาพที่ 1 ต้องเกิดก่อนภาพที่ 2 แน่ๆแต่คราวนี้อันนี้ยังเป็นเส้นใยโครมาตินอยู่ แต่การแบ่งเซลล์เนี่ยนะครับโครมาตินของเราจะมีการหดตัวเป็นโครโมโซมเห็นปะดังนั้นในบางภาพเราจะเห็นแล้วว่าอุ้ยบางเซลล์เนี่ยมันมีการขดตัวเป็นโครโมโซมแล้ว เห็นปะเนี่ยคือโครโมโซมที่มีการขดตัวนะครับแล้วมีหลายเส้นเลยนะครับจนเราไม่สามารถมันอยู่กันแบบติดกันมากจนแยกไม่ได้เลยว่าตกลงนี้มันมีกี่โครโมโซมวะแต่ภาพนี้ก็จะเห็นว่าโครโมโซมมันกระจุกรวมกันตรงกลาง แต่ภาพนี้เฮ้ยโครโมโซมที่เคยกระจุกอยู่กันตรงกลางเนี่ยมันถูกแยกออกจากกัน เนี่ยนะครับก็คือลักษณะของการแบ่งเซลล์ว่าเดี๋ยวมันจะมีตอนแรกเป็นโครมาติน สักพักเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโครโมโซม พอเป็นโครโมโซมปุ๊บนะครับ มันจะมีการแยกโครโมโซมออกจากกัน นะครับ ตอนแรกมันอยู่ด้วยกันแล้วมันแยกปุ๊บ มันก็จะมีเพิ่มจำนวนโครโมโซมก็จะเพิ่มจำนวนขึ้น นะครับ นี่คือไอเดียการแบ่งเซลล์ เราไปดูขั้นตอนแต่ละขั้นตอนกันเลยนะครับ โอเค แต่เดี๋ยวภาพนี้นะครับ สรุปเราควรรู้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ยังเป็นเส้นใยโครมาตินเนาะ เส้นใยโครมาติน วีเอาหน้าเข้ากล้องมา เส้นใยโครมาติน นะครับ ส่วนนี้คือ เส้นใยโครมาตินเหมือนกันแต่เป็นยังไง แต่มันมีการจำลองตัวเองแล้ว ก็คือถ้าเรามองภาพเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ 1 แท่งเนี่ย ถ้าเรามองว่าเส้นใยโครมาตินเนี่ยนะครับ 1 เส้นนะครับ มี DNA ยังไม่มีการจำลองนะ ก็คือมี DNA 1 โมเลกุล ถูกปะ นะครับ ส่วน รูปนี้นะครับ เส้นใยโครมาตินเนี่ย 1 เส้นเนี่ยนะครับ 1 เส้นเนี่ยมี DNA 2 โมเลกุลแล้ว ก็คือมีการจำลองตัวเองแล้วนะครับ ส่วนรูปพวกนี้นะครับ รูปที่มันเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้คือ แท่งของโครโมโซมแล้ว โอเคนะครับ อันนี้เป็นภาพที่2ของพวกเราเนาะ ครูสลับหน้านิดหนึ่ง เพราะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนครับ มาเรียนรู้กันว่ามันเกิดการแบ่งเซลล์อย่างไรบ้างนะครับ ในเรื่องของวัฏจักรเซลล์และการแบ่งเซลล์นั่นเอง นะครับ มา วัฏจักรเซลล์คืออะไรนะครับ วัฏจักรเซลล์เนี่ยคำว่าวัฏจักรเห็นปะ circle circle ก็คือ มันเป็นวงกลมเห็นปะจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดมันคือจุดเดียวกัน นะครับ ซึ่ง cell cycle หรือวัฏจักรเซลล์เนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาทั้งหมดเลยที่เซลล์เนี่ยใช้ในการเพิ่มจาก 1 เซลล์เป็น 2 เซลล์นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูพิจารณาเนี่ยใน1 cycle หรือ 1 รอบเนี่ยนะครับมันจะประกอบไปด้วย 2 ขั้นตอนหลัก ขั้นตอนที่1นะครับเราเรียกว่าเป็นการเพิ่มของนิวเคลียส เป็นการแบ่งนิวเคลียส เรียกว่า karyokinesis karyokinesis นะครับ karyo จำได้ไหม karyotic cell eukaryotic cell prokaryotic cell karyo แปลว่า นิวเคลียสใช่ไหมอย่างเช่น prokaryotic cell ก็คือก่อนมีนิวเคลียส eukaryotic cell ก็คือมีนิวเคลียสที่แท้จริง ถูกปะดังนั้น karyokinesis เนี่ยเจอคำว่า karyo ปุ๊บเคยได้ยินแล้วมันแปลว่านิวเคลียส kinesis คือการแบ่ง ดังนั้นขั้นตอนที่1นะครับมันคือการแบ่งนิวเคลียสนะครับขั้นตอนที่1 karyokinesis นะครับจะมีการเพิ่มของนิวเคลียสจะมีการแบ่งของนิวเคลียส นะครับโอเค ส่วนขั้นตอนที่2ครับขั้นตอนที่2เนี่ยนะครับเราจะเรียกว่า Cyto มาจากคำว่าเซลล์นะครับ cyto เซลล์ไซโตพลาซึมนะครับ cytokinesis นะครับ cyto มาจากคำว่าไซโตพลาซึมนะครับ cytokinesis ก็แปลว่าการแบ่งไซโตพลาซึมนะครับ ดังนั้นโอเค มองเป็น concept cell cycle จะมี 2 ขั้นตอนคือ karyokinesis กับ cytokinesis karyokinesis คือการแบ่งนิวเคลียส ส่วน cytokinesis คือการแบ่งไซโตพลาซึมนะครับ โอเค อ่ะ แล้วต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ลองดูซินะครับ ใน cell cycle ถ้าให้ดูขั้นตอนแรกนะครับ karyokinesis เนี่ยนะครับ เราเริ่มจาก G1 ครับ เราเริ่มจาก G1 G1 มาปุ๊บนะครับ G1 มาปุ๊บ จะเริ่มไปที่ระยะ S พอไปที่ระยะ S เนี่ยนะครับ ก็จะเข้าสู่ระยะ G2 G1 S G2 เนี่ยนะครับ เราเรียกรวมกันเป็นระยะเดียวเลยนะครับ G1 S G2 เนี่ยยาวนานที่สุดเลยนะครับ เราจะเรียกรวมกันเป็นระยะเดียวเลยนะครับ เรียกว่า interphase นะครับ เราจะเรียก G1 S G2 นะครับ เรียกว่า interphase นะครับ จะกินเวลายาวนานมากๆเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผ่าน G1 S G2 เสร็จปุ๊บ จะเข้าสู่ 4 หรือ 5 ขึ้นอยู่กับหนังสือนะครับ 4 หรือ 5 ขั้นตอนย่อยก็คือ prophase metaphase anaphase telophase ตรงนี้นะครับ prophase metaphase telophase นะครับ อ่ะ ดังนั้นเริ่มต้นมาเข้าสู่ G1 S แล้วก็ G2 เสร็จปุ๊บเป็น prophase metaphase anaphase แล้วก็ telophase ทำให้จากที่ครูวาดเมื่อกี้ เราเลยสามารถแบ่งการแบ่งนิวเคลียสออกเป็น 2 ระยะย่อยอีก ก็คือ G1S G2 ซึ่งเราเรียกรวมๆว่า interphase ใคร karyokinesis จะแบ่งเป็นขั้นตอนแรกคือ G1S G2 ก็คือขั้นตอน interphase ส่วน karyokinesis ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ที่จะมี 4 ระยะย่อยก็คือแบ่งเป็น M phase ส่วน cytokinesis นะครับ ในเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์แตกต่างกันนะ เราเขียนเป็นไทยแล้วกันนะครับ cytokinesis คือการแบ่งไซโตพลาซึม ไซโตค่อยๆ ตั้งใจเขียนภาษาอังกฤษนะครับ จะทำให้เราจำแล้วก็มีเขาเรียกอะไร มีพื้นฐานคำศัพท์มากขึ้น อย่าเพิ่งตกใจกับภาษาอังกฤษเนาะ หลายคนไม่ชอบภาษาอังกฤษก็เลยไม่ชอบชีวะไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ค่อยๆ เราชอบมันทั้งสองวิชาได้ หรือค่อยๆ เรียนรู้ทั้งสองวิชาได้อ่ะสรุป cell cycle จะมี karyokinesis กับ cytokinesis ถูกไหมโอเคนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยในบางเซลล์มันมีปัญหาครับทุกคน ก็คือถ้าจะมีการแบ่งเซลล์จะมีการเพิ่มจำนวนจาก 1 เซลล์เป็น 2 เซลล์เนี่ยนะครับ ทุกๆเซลล์ที่จะเพิ่มจำนวนจาก 1 เป็น 2 เนี่ย จะต้องเข้าสู่ cell cycle แบบนี้ แต่ในบางเซลล์ครับ มันอยู่ใน G1 อยู่ใช่ปะแต่ว่ามันไม่ยอมเข้าสู่ระยะ S นะครับ มันไม่ยอมเข้าสู่ระยะ S ก็คือบางเซลล์เนี่ย ฉันพอแล้ว ฉันอิ่มแล้ว ฉันไม่อยากเกิดแก่เจ็บตายแล้วนะครับก็ตายได้ แต่ว่าจะไม่เพิ่มแล้วนะครับ ก็คือจะเข้าสู่ระยะ G0 ก็คือปกติเนี่ยมัน G1 แล้วต้องไป S ใช่ปะแต่บางเซลล์มันไม่ทำอย่างนั้น มันจะเข้าสู่ G0 เลย คืออะไรนะครับ G0 เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าquiescent quiescent คืออะไร คือจะไม่แบ่งแล้ว ฉันไม่แบ่งเซลล์แล้วนะครับ ก็คือง่ายๆ คือพอบางเซลล์เนี่ยเข้าสู่ระยะ G0 คือไม่มีไมโตซิสละ ไม่แบ่งเซลล์แบบไมโตซิสละ ก็คือไม่เพิ่มจาก 1 เป็น 2 แล้วนะครับ ก็คือเพิ่มการที่ไม่มีไมโตซิสก็คือเพิ่มจำนวนไม่ได้ เพิ่มจำนวนไม่ได้แหละนะครับ เพิ่มจำนวนไม่ได้ มีหรือเหรอวะเซลล์ที่เพิ่มจำนวนไม่ได้ มี เพราะเซลล์บางเซลล์เนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่เฉพาะแล้ว เปลี่ยนแปลงแตกต่างภาษาอังกฤษคือ different ใช่ปะดังนั้นเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่เฉพาะก็เลยเรียกว่ามีการ different นะครับ differentiation แล้วนะครับ มีการ differentiation แล้วคือเปลี่ยนแปลงรูปร่างเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่เฉพาะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อย่างเช่นอะไรนะครับ เราพบว่าในเซลล์สัตว์เนี่ยนะครับ ใน animal cell เนี่ยยกตัวอย่างเช่น เซลล์ประสาทของเซลล์สัตว์ครับ เซลล์ประสาทในพวกเซลล์สัตว์เนี่ย มันแบ่งเซลล์เสร็จปุ๊บ มันจะเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่เฉพาะ คือมันแบ่งเซลล์ไปในระยะหนึ่งนั่นแหละ เข้าสู่ G1S G2 แล้วก็เข้าสู่ M phase เนี่ย เป็น cell cycle แบบนี้แหละ แต่สักครู่หนึ่ง สักระยะหนึ่ง สักเวลาหนึ่ง เขาเรียกอะไร สักอายุหนึ่งเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่เฉพาะ คือเปลี่ยนเป็นรูปเซลล์ประสาท ถ้าเปลี่ยนเป็นรูปเซลล์ประสาทปุ๊บ เปลี่ยนรูปร่างเป็นเซลล์ประสาทปุ๊บ จะไม่มีการเพิ่มจำนวนแล้วนะครับ ก็คืออยู่ G0 ยาวๆเลย มีอะไรอีกไหมนะครับ อย่างเช่นกล้ามเนื้อพวกเราครับ กล้ามเนื้อของพวกเราเนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีการแบ่งเซลล์เพิ่มแล้ว พวกนี้จะไม่มี cell cycle เนาะ ครูพูดเร็วไปไหมนะครับอะไรอีก ในพืชก็มีนะครับ ในพืชเนี่ยที่เข้าสู่differentiation เรียบร้อยแล้วคือเนื้อเยื่อถาวร เนื้อเยื่อถาวรของพืช มันจะไม่มีการแบ่งเซลล์แล้วนะครับ เนื้อเยื่อถาวรของพืชนะครับ เช่นตัวอย่างแค่สักตัวแล้วกัน เดี๋ยวเราจะได้เรียนในเรื่องพืชอีกนะครับ เช่นพาเรนไคมา สังเกตไอ้พวกเนื้อเยื่อที่ลงท้ายด้วยไขมาเนี่ยนะครับ ลงท้ายด้วยไขมา มันจะเข้าสู่ G0 มันคือเนื้อเยื่อถาวรแล้วนะครับ โอเค นะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสเนาะ อันนี้คือข้อยกเว้นให้รู้ว่า เออ มันไม่ใช่ทุกเซลล์นะครับ ที่จะเกิด cell cycle ได้ตลอดเวลา บางเซลล์มันหยุดแล้ว มันเคยมี cell cycle แหละ cell cycle นี่แหละนะครับ แต่ว่ามันจะหยุดเข้าสู่ระยะ G0 โอเคเปล่า นะครับ อ่ะครูพูดนะครับประมาณ 1 ล้านรอบ มาต่อเนาะ มาต่อเนาะแล้วต้องรู้อะไรบ้างอีกนะครับ มาดูในขั้นตอน karyokinesis นะครับ karyokinesis อันนี้จดนะ โอเค แคปไว้ได้นะครับ ขั้นตอน karyokinesis นะครับ มันจะแบ่งเป็น 2 ระยะถูกไหมคือ interphase กับ M phase เนาะ โอเค interphase กับ M phase นะครับ ใน interphase เนี่ย มันคือการเตรียมพร้อมก่อนการแบ่งเซลล์ อย่างที่นักเรียนเห็น interphase มีกี่ระยะ เราดูรูปนี้ interphase มีกี่ระยะวะ interphase มีกี่ระยะวะ interphase นะครับ มี 3 ระยะย่อยเนาะ ก็คือมี G1 นะครับ S แล้วก็ G2 นะครับ มันคือการเตรียมพร้อมก่อนการแบ่งนิวเคลียสจริงๆนะครับ G1 S G2 นะครับ ถ้าครูให้วาดนะครับ ถ้าครูให้วาดนะครับลองวาดด้านบนนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ใน G1 S G2 เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเห็นคือ ตรงนี้คือ interphase เนาะ เราจะเห็นเซลล์ อุ้ย วาดวงกลม 2 วงกลมให้ครูหน่อย เราจะเห็นเซลล์นะครับ ในระยะ interphase เนี่ยนะครับ เราจะเห็นนิวเคลียสชัดเจนเลย และนี่ก็คือเส้นใยโครมาติน ครูวาดประมาณบางๆนะครับ และคราวนี้พอผ่านระยะ S นะครับ พอผ่านระยะ S นะครับ พบว่าเส้นใยโครมาตินของครูเนี่ยนะครับ จะมีความหนาขึ้น เห็นปะเออ เพราะว่าอันเนี้ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าก่อนจำลองนะครับ เราเรียกว่า unreplicated นะครับ unreplicated unreplicate แปลว่ายังไม่จำลอง replicate แปลว่าจำลอง เราเรียก unreplicated chromatin อะไรอีกนะครับ รูปนี้ อุ้ยมันมีการจำลองแล้ว ในระยะ interphase มีการเพิ่มจำนวนของโครมาติน แล้วก็คือเพิ่ม DNA โมเลกุลของ DNA เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ1 1เราจะเรียกว่า replicated chromatin นั่นเองซึ่งระยะนี้นะครับ ในระยะนี้ที่มันยังไม่มีการจำลองของ DNA เนี่ย เราเรียกว่า G1 ส่วนขั้นตอนที่มีกำลังจำลองเนี่ย เราเรียกระยะ S คือ synthesis แล้วก็ระยะ G2 คือจำลองตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ และอีกหนึ่งที่สังเกตนะครับ มันจะมีโครงสร้างที่ช่วยในการแบ่งเซลล์ครับ เซนทริโอ2อัน เราเรียกตรงนี้ว่า เราเรียกตรงนี้ว่า เซนโทรโอสองอันตั้งฉากกันเรียกเซนโทรโซม ตอนแรกครับมันมีแค่1เซนโทรโซม แต่พอผ่านระยะ G1 นะครับS แล้วนะครับใน G2 เนี่ยเราพบว่าเซนทริโอเนี่ยนะครับตอนแรกมันมีแค่1ใช่ปะ ขอโทษครับเซนโทรโซมตอนแรกมันมีแค่1ใช่ปะตอนนี้นะครับเราจะมีทั้งหมด2เซนโทรโซม โอเคนี่คืออินเทอร์เฟสคือมันเตรียมพร้อมก่อนที่จะแบ่งนิวเคลียสครับ คือมันอยู่ดีไม่ได้นอนแล้วก็แบ่งอยู่ดีก็แบ่งนิวเคลียสได้เลยนะมันต้องเพิ่มจำนวนของ DNA ในนิวเคลียสก่อน เหมือนตอนแรกมันมีแค่1ก้อนสักพักเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น2ก้อนและไอ้2ก้อนเนี่ยจะแบ่งออกไปคนละเซลล์ นั่นเองนะครับซึ่งนี่คืออินเทอร์เฟส นะครับหลังจากอินเทอร์เฟสปุ๊บก็จะเกิด M phase เนาะ ซึ่ง M phase เนี่ยจะมีการแบ่งนิวเคลียสแต่ที่จริงแบ่งนิวเคลียสโดยตรงเลยคือ karyokinesis มันมีกี่ระยะนะครับเมื่อกี้นะครับมันจะมีทั้งหมด4ระยะนะครับหลักๆคือ prophase นะครับ prophase แต่เดี๋ยวครูจะสอน5ระยะเนาะแต่เอา4ระยะหลักก่อน prophase meta นะครับ phase phase คือระยะครับ prophase metaphase อะไรอีกนะครับ anaphase anaphase นะครับ anaphase แล้วก็อุ้ยไม่พอว่ะแล้วก็ prophase นะเรามี prophase เรามี metaphase นะครับ มี anaphase แล้วก็ telophase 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 ครูชอบออกเสียงผิดนะครับ โอเคตรงนี้จะมีการแบ่งอย่างไรนะครับตรงนี้จะมีการแบ่งอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่า ครูมอง อันนี้คือเซลล์เนาะอันนี้คือมีนิวเคลียส ครูไม่สนแล้วว่าจะมีการเพิ่มหรือไม่เพิ่ม เรามองอย่างนี้ก่อนนะครับ พอผ่านนะครับพอผ่านการ karyokinesis การแบ่งนิวเคลียสเนี่ย karyokinesis เนี่ย พบว่า โครโมโซมนิวเคลียสของครูเนี่ยนะครับที่อาจจะเป็นโครโมโซมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันมีการแบ่งก้อนเป็น2ก้อนแบบนี้ พอหลังจากแบ่ง karyokinesis เนี่ยมันแบ่งเป็น2ก้อนแบบนี้ แบบนี้เห็นปะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันมีก้อนหนึ่งก้อนนี้ไอ้ก้อนหนึ่งก้อนนี้แบ่งเป็น2ก้อน ตรงนี้คือการแบ่ง karyokinesis คือการแบ่งนิวเคลียสก็คือเป็นการแบ่ง DNA เนี่ย ใน1เซลล์เนี่ยนะครับแบ่ง DNA ใน1เซลล์นะครับเป็น2ส่วนเท่าๆกัน ถูกไหม แล้วไงต่อนะครับ พอเราแบ่งเป็น2ส่วนแล้ว เราก็ต้องแยกเป็นเซลล์ แยกเป็น2เซลล์สินะครับ เราก็จะมีการแยกออกเป็น2เซลล์แบบนี้ แต่ละเซลล์เนี่ยนะครับ ก็จะมี นิวเคลียสอย่างละเท่ากัน นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย มันคือการก๊อปตรงเนี้ยมาวางตรงนี้ ถ้าไม่มีนักเรียนก็ลองวงอย่างรวดเร็วนะครับ แบบนี้ ซึ่งการแบ่งแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าตรงนี้นะครับ ขั้นตอนนี้เราเรียกว่า ไซโต คิเนซิส คือการแบ่งไซโตพลาสซึมมันเอง นะครับ โอเค ทำให้เห็นปะ เซลล์จาก1เซลล์นะครับ ก็จะมี เซลล์ใหม่2เซลล์ที่มีนิวเคลียสเท่าเดิม โอเคเนาะ โอเค นี่คือไอเดียการแบ่งเซลล์นะครับ เห็นปะ สรุป cell cycle ก็จะมี interphase M phase แล้วก็ cytokinesis ถูกปะ interphase M phase แล้วก็ cytokinesis interphase คือการเตรียมพร้อมก่อนการแบ่งเซลล์ก็จะมี G1 S G2 นะครับ G1 โอ้โห DNA มีแค่1 1 1 ถ้ามองเป็น1โครโมโซมเนี่ย มันจะมีแค่ DNA 1 โมเลกุล แต่หลังจากระยะ S แล้วเนี่ยDNA ของเราเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 2 โมเลกุลต่อแท่ง นะครับ แต่มันเรามองไม่เห็นเป็นแท่งนะ แต่มันเป็นเส้นใหญ่เส้นใหญ่ คือ 1 เส้นมี 1 DNA นะครับ แต่พอผ่านระยะ S ไปแล้วนะครับ เข้าสู่ G2 1 เส้นของโครมาตินเนี่ยจะมี 2 DNA นะครับ แล้วก็มีเซนโทรโซมเพิ่มเข้ามาอีก ค่อยๆค่อยๆเราอาจจะสับสนคำศัพท์บ้าง ตอนนี้เราจะโฟกัสที่การแบ่งเซลล์เนาะ ดังนั้นจะมีคำศัพท์ DNA มีคำศัพท์เรื่องโครโมโซม มีคำศัพท์เรื่องโครมาติน โอเคเนาะ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยเรามาดู ลักษณะสำคัญของการแบ่งเซลล์แบบนี้นะครับจำนวนของโครโมโซมเนี่ยตั้งต้นและเซลล์ลูกที่เกิดขึ้นจะเท่าเดิม นะครับ ลักษณะทางพันธุกรรมของเซลล์ลูกจะเหมือนกับเซลล์ตั้งต้นทุกประการนะครับ แล้วก็เมื่อสิ้นสุดจะได้เซลล์ลูกทั้งหมด 2 เซลล์ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าครูมีโครโมโซมอยู่กันเป็นคู่นะครับ คือ 2n นะครับ โครโมโซมของครูเนี่ย 2n เท่ากับ 46 สมมติ ครูแบ่งแบบไมโทซิสเนี่ย ครูจะได้ 2 เซลล์ ใช่ไหมครูจะได้ 2 เซลล์เท่ากัน ขนาดเท่ากัน อันนี้ก็ 2n อันนี้ก็ 2n แบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือ พบเกิดจากการเจริญเติบโตทั่วไปของเราเนาะ แล้วก็การสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ก็คือ 2n เป็น 2n แบบนี้นะครับ แล้วอะไรอีก ไมโทซิสบางอันเนี่ย เราพบว่าโครโมโซมแค่ชุดเดียว ก็สามารถแบ่งจาก 1 เป็น 2 ได้นะครับ โครโมโซมแค่ชุดเดียวก็สามารถแบ่งจาก 1 เป็น 2 ได้ ขนาดก็เท่ากันแบบนี้ โอเคไหม ซึ่ง 2n เป็น 2n เนี่ยก็คือเซลล์ร่างกายทั่วไป แต่ n เป็น n เนี่ยเราควรรู้จักครับ n เป็น n เนี่ยมันเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะครับสำหรับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของพืช สร้างเซลล์สืบพันธุ์ของพืช สืบพันธุ์ของพืช แล้ว n เป็น n เนี่ยเรายังพบนะครับโครโมโซมชุดเดียวแบ่งไมโทซิสได้2เซลล์นะครับ แล้วแต่ละเซลล์ก็ประกอบด้วยโครโมโซมชุดเดียวเนี่ยเราพบว่ามันพบในการสร้างอสุจิของพวกแมลงครับบางชนิดครับ อสุจิ การสร้างอสุจิ ของแมลงบางชนิด เช่น ผึ้ง มด ต่อ แตน นะครับ นี่คือลักษณะสำคัญของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเนาะ คือโครโมโซมมันจะเท่าเดิม เนาะ ได้เซลล์ลูก 2 เซลล์จำนวนโครโมโซมเท่าเดิม นะครับ จะแบ่งเป็น 2 ขั้นตอนหลักคือ karyokinesis กับ cytokinesis ถูกไหม โอเค นะครับ ลองคิดตามครูซิได้นะ ซึ่งระยะเวลาที่นานที่สุดเลยก็คือ ระยะ interphase ในของ interphase ก็คือ G1 S G2 นะครับ ก็คือรูปนี้ เดี๋ยวครูกำกับเวลาให้นะครับ G1 เนี่ยนะครับ พบว่ามันจะมีการแบ่งเซลล์นะครับ โดยประมาณเนี่ย ระยะเวลาคือ 40% ระยะ S เนี่ยก็คือ 39% นะครับ โดยเฉลี่ยเนาะ 39% นะครับ G2 เนี่ยนะครับ G2 ประมาณ 19% ส่วน M phase เนี่ย หรือ mitosis phase เนี่ยนะครับ M phase เนี่ย แล้วก็กินยาวไปถึง cytokinesis เนี่ย จะประมาณแค่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ ประมาณแค่ 2% นะครับ ก็คือให้รู้ว่า G1 กับ S เนี่ยมันเท่ากัน โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พอเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับครูจะพูดถึงทุกระยะเลย G1 S G2 มีขั้นตอนสำคัญอย่างไรนะครับ แล้วก็M phase เนี่ยที่เรียกว่า prophase metaphase anaphase telophase แล้วก็การแบ่งไซโตพลาซึมเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ โอเค ตรงนี้ได้เนาะ ตรงนี้คือ 2 ขั้นตอนนี้มันคือ 2 ขั้นตอนของ karyokinesis เนาะ แล้วหลังจากนั้นพอ karyokinesis ปุ๊บก็จะเกิดการแบ่งไซโตพลาซึมอย่างรวดเร็ว โอเค นะครับ ลักษณะสำคัญก็ เซลล์แม่ 1 เซลล์ได้เซลล์ลูก 2 เซลล์ เซลล์ลูกเราเรียกว่า daughter cell ซึ่งอาจจะเริ่มต้นจากเซลล์ร่างกายที่เป็น 2N ก็ได้นะครับ หรือเริ่มต้นเป็น N เดียวก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการแบ่งเซลล์ของอะไร นะครับ ได้นะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะขึ้นเรื่อง interphase แบบรวดเร็วเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ